สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมา Copy ครับCopy ความสามารถของ จี้ใหม่ครับ ก็คือ เขาเรียกอะไร กับดัก Discharge ครับCopy ยังไงครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูครับ ก็คือในตัวเรนครับ ในตัวของเรนมันจะมีการทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบอยู่แล้วนะครับ55%ครับในตัวของเรนเนาะ ส่วนความสามารถของกับดัก spy ครับกับดัก spy ธรรมดาครับ ก็คือมันจะมีโอกาส 60%ครับ ติดตั้งกับดักสปริงครับ หลังจากที่จบ turn แล้วนะครับ ก็ครบความสามารถพอดีเนาะในการกับติดตั้งกับดักสปริงครับ และก็ทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบครับ 55%ครับ วันนี้ผมก็จะลองนำมาเล่นกับ เรนดูเนาะดาร์กเรนครับ เซตที่ผมจัดมาเล่นกับดาร์กเรนก็คือมีหมวกไทเทเนียมครับ แปนยานรองเท้าโล่ แล้วก็กับดัก spy ครับ และก็ครับอีกเซตหนึ่งก็คือผมก็จะมาเล่นกับมีเมียนครับมีเมียนที่ถูกปลุกครับ เซตที่ผมจะมาเล่นกับมีเมียนที่ถูกปลุกก็คือผมก็จะ จัดเซตคล้ายๆกับเซตนี้เลยครับแค่ถอดรองเท้าโล่ออกครับแล้วก็ใส่ไพ่ทาโร่หมีเข้าไปแทนครับเพราะว่า ไอตัวมีเมียนที่ถูกปลุกครับมันไม่มีทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับผมก็เลยถอดเอารองเท้าโล่ออกปุ๊บแล้วก็ใส่ ไพ่ทาโร่หมีมาครับให้มันมีการทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบนะครับ 55% นะครับ ก็เสมือนกับเราเล่นจี้ใหม่นะครับนี่คือการ Copy skill ความสามารถของ จี้กับดัก Discharge ครับมาดูกันสิครับว่า มันจะ work หรือเปล่าครับ หลังจากที่เรานำมาเล่นกับการ์ดตัวละครดังกล่าวเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูในเกมได้เลยนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเย่ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
สำหรับในตาแรกนะครับเราก็มาพบกับฮันเชยองครับ มาพบกับสายป่วนซะด้วยครับ ขอส่องเซตจี้ข้างหลังเขาก่อนครับ โอ้โหมีจี้ใหม่ด้วยนะครับ มีกับดัก Discharge ด้วยครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นธรรมดาครับ
Double 10
แปนยานครับเด้งครับดึงไม่ออกครับเบิ้ล2อีกทีได้หรือเปล่าครับสวยงาม
2
แล้วก็ขอมาลงตรงนี้ก็แล้วกันครับสร้าง landmark ไว้ก่อนหนึ่งที่ครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะยังไม่ warp ไปแล้วกันครับเดี๋ยวมันจะขโมยความสามารถในการทอยเต๋าของผมไปนะ
ตาฉันแล้ว 12
โอ้โหแม่งติดคุกดีครับแบบนี้
พัก
ขอทอย12ไปได้หรือเปล่าครับโอเค
12
แล้วก็ผมก็จะมาลงพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ
ที่จะย้าย
แล้วก็เด้งครับดึงไม่ออกครับ ติดตั้งกับดักสปริงครับ เขามีอะไรบ้างครับ ขอวางไว้ตรง คุกก็แล้วกันครับ วางไว้ตรงนี้ไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหน เขาน่าจะทอย10มาเอาปืนหรือเปล่า นั่นไงครับ
Double
มาจริงๆด้วยครับจังหวะนี้
เย้
โอกาสทอยเต๋าโอกาสทอยเต๋าต่อครับ ยังไงครับ แม่งมายึดเมืองผมรัวๆเลยครับจังหวะนี้
เจ๋งอะ
โหปืนหมัดหน้าหลังครับ อันตรายนะ
ที่ถูก
เอฟเฟกต์นี้
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมขอเบิ้ล2ครับ โอเค
Double 2
เป็นยานครับเด้งไหม
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออกว่ะขอเบิ้ล2อีกทีครับ โอเคครับหมวกทอยแม่นนะวันนี้
2
ได้ warp หรือเปล่าครับโอ้โห
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
warp ไม่ออกว่ะ ขอทอย11ไป โอเค
11
แล้วก็ขอมาลงตรงปืนกันแล้วกันครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตรงนี้ครับ โอเคถ้า warp ออกยิ่งดีเลย สวยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอมาเรียกสักหนึ่งทีเถอะ
กรุณาเลือกที่จะย้าย
เรียกสักหนึ่งทีครับจังหวะนี้ได้หรือเปล่าครับโอเค
เย้
โอ้โหแม่งเสียดายว่ะเซตนี้ไม่มีตัดการ์ดครับ
5เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์คใช้ทีหลังละกัน
โอ้โหได้การ์ด 100% มาว่ะ ยิ่งตายยากเข้าไปอีก
เสี่ยงดวง
ยังดีครับที่หมวกไทเทเนียมผมออกครับ โอ้โหตอนนี้เขาได้เอฟเฟกต์ทอยต่อไปนะครับเขายังได้ทอยต่ออีกหนึ่งครั้งครับ
3
ยังไงครับจังหวะนี้
เสี่ยงดวง
ยึดเมืองไม่มีเมืองให้ยึดด้วยครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวผมขอ warp ลงที่เดิมกันแล้วกันครับ เรียกหรือเปล่าครับโอ้โหเรียกไม่ออกครับขอ warp ไปเรียกใหม่ก็แล้วกันครับ
กรุณาเลือก
มาตรงนี้ครับแล้วก็เรียกอีกหนึ่งทีครับจังหวะนี้ เอาโอ้โหแม่งโทรศัพท์ค้างครับขออภัยด้วย ขออภัย
เจ๋งอะ
ไม่ตายว่ะขอทอยเบิ้ล2อีกทีโอเคออก5ไม่เป็นไรครับ
5
ขอมาลงที่เขายืนก็แล้วกันครับแล้วก็เรียกมาหนึ่งทีครับจังหวะนี้
ที่จะย้าย
ตอนนี้โดนทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบไปแล้วครับ
ยอด
แล้วก็ warp มาลงที่แท่นครับ แล้วก็ไปลงที่
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปืนดีกว่าครับเดี๋ยวเขาเบิ้ล2ไป ขอวางกับดัก spy ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ กันเขาทอย5มาดูดผม
Double
โอ้โหเขาได้เบิ้ลว่ะจังหวะนี้
3
ทอยแบบนี้รู้เลยว่าเขาน่าจะ warp กลับเมืองครับ เพื่อที่จะไปลุ้น การ์ด 100% นะครับ การ์ด 100% ไม่ออกครับจังหวะนี้ถ้า warp ผมออกโดนแน่นอน
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยครับขอ warp มาตรงเมืองนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เรียกเข้ามาครับ1 step โอ้โหเรียกไม่ออกครับไป ขอเรียกซ้ำอีกหนึ่งทีครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคจังหวะนี้ไม่น่าจะรอดครับ
ยอด
เรียบร้อยครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
สำหรับในตาที่2นะครับเราก็มาพบกับไอซ์เลอบังครับ ซึ่งเป็นการ์ดที่ค่อนข้างใหม่นะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
การ์ดใบนี้ เดี๋ยวผมขอเลือกเอาเอฟเฟกต์ผลกระทบไปแล้วกันครับ 55% โอ้โหแม่งมีจี้ใหม่ด้วยครับมีจี้ใหม่ที่เป็นเวอร์ชันธรรมดาด้วย ขอทอยไปที่10ก่อนก็แล้วกันครับ
Double 10
ซึ่งในตานี้ครับผมก็ได้เปลี่ยนจากดาร์คเลน
ตาฉันแล้ว
ลองมาเล่นกับ มีเมียนดูนะครับมีเมียนที่ถูกปลุกครับ
2
ไม่รู้นะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าครับเซตนี้ก็ลองดูครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย เสี่ยงดวงสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
โอเคครับเก็บมา เพื่อความปลอดภัยของเรา ทอย11ไป โอ้โหไม่ออก9ว่ะ ดีนะที่ได้ warp ขอ warp มาลงพื้นที่ว่างตรงนี้ก็แล้วกันครับ แปลนยานครับเด้งครับดึงโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีอะไรวะเดี๋ยวขอส่องดูก่อน เขามีดูดครับเดี๋ยวผมขอวางกันไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับเผื่อเขาเบิ้ล12มา
Double
โอ้โหไม่มีเจ็ดว่ะ โอ้โหแปนออกอีกครับ เหมือนมันรู้ว่ะว่าแปนมันจะออก โอ้โหตอนนี้หมดแล้วครับหมวกผมหมดแล้ว
ตาฉันแล้ว
ขอเบิ้ล2ครับ สวยงาม
Double 2
ผมจะขอวับไปเอานาฬิกาก่อนนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไปเอานาฬิกาก่อนนะเราก็จะมีการป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับ
ตาฉันแล้ว
100% ครับ
10
ขอมาลงเมืองตรงนี้ก็แล้วกันครับ
พื้นที่ที่จะย้าย
ขังครับโอเค แล้วก็วางกับดักสปริงครับไว้ตรงนี้ครับ สวยงาม ยังไงครับ เรียบร้อยครับคลายเมืองแล้วโอ้โหไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ร่วงไปแล้วครับ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับในตาสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ยังอยู่กับมีเนียนที่ถูกปลุกอยู่นะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
และในตานี้เราก็มาพบกับ วาเลนไทน์นาโอมิด้วยนะครับ ขอส่องดูเซตเขาก่อนนะครับเขาพกอะไรมาบ้างเนาะ
Double 2
ว่าจะโหดหรือเปล่าโอ้โหมีหมวกไทเทเนียมครับแล้วก็กันระบายสีด้วยครับ โอเคครับอยู่ตรงนั้นแหละครับอย่าไปไหน
5
โอ้โหมันได้แลนว่ะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ขอเลือกเอาเอฟเฟกต์ผลกระทบเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลง สวยครับดีนะที่ไม่ออก 2ขอมาลงตรงพื้นที่ว่างคูณ2ตรงนี้ครับแล้วก็เด้งด้วยครับ
4
ดึงไม่ออกครับทอย 12อีกที
ตาฉันแล้ว
สวยงาม
Double 12
วับโอ้โหไม่วับอ่ะ เด้งด้วยครับดึงสวยงามครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ขอทอยไปที่ 10ก็แล้วกันครับไม่ต้องเบิ้ลนะ โอ้โหไม่จะเบิ้ลทำไมวะ
10ตาฉันแล้ว
ดีนะที่ผมมีออกกรอบ 85% ครับ
Double 4
เดี๋ยวผมขอวาร์ปไปขังเขาก็แล้วกันครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
โอเคครับ ขอช้อนกับดักสปริงครับไว้ตรงนี้ก็แล้วกันครับ ยังไงครับนาโอมิ จะล้มหรือจะกู้ครับจังหวะนี้ โอ้โหนาโอมิผมร่วงไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคครับสำหรับการรีวิวการ Copy ความสามารถของกับดักดิชชาครับก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนมากนะครับที่คนเขาหาจี้นี้กันก็คือเขาน่าจะ ชอบ skill ในการตัดเอฟเฟกต์ผลกระทบ 60% ของจี้นี้หรือเปล่านะ เพราะว่าในการตัดเอฟเฟกต์ผลกระทบ 60% เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดในเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับในการทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบเนาะ แต่ว่าครับถ้าใคร อยากจะใช้แค่ความสามารถในการวางกับดักครับผมขอแนะนำเลยนะครับว่าอีเวนต์นี้ไม่ต้องทำดีกว่าครับเก็บเพชรไว้ดีกว่าเนาะคุณก็ใช้ กับดัก spy อันเดิม เล่นไปก่อนครับ และก็ถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดีในการทำอีเวนต์นี้ทุกๆคนนะครับ